Oke, nah. Good, oke. Pat, pat. oke. Nah, oke. Pat. Pat, ઙઙંજા�ા oh,

Né? É. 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 Oh, so you don't you don't grab on the top of the firm you grab it here yeah. so that you can provide the um cut all the arteries you have to use the rich hand and the bone of this hand squeeze in all right.

ครับได้แสเห็เป็น ตัตวาสอง่องกมีวาไ่อลลำพีว่าคืนเ้าเียนว่าไทยเกิดมาปั๊บสุกคนเต็มทีวิชาจากความรู้สึกจะออกให้เห็น hmm. เาาไาว้ขลัตวลูกผู้ชายชาติไทยยายามแพ้ป้ายไม่คืนไม่คมสอนเรื่ความอดทนจนฟังแน่นในเลือดในลมสอนให้สู้คนไม่ต้องตัวหน้าอินหน้าปสอนให้ไหวคนไม่หวดตนยกขุมใครบายเก็มีไว้ต่อยและตีไม่เตะไว้ที่ตามตัว และสิทธอย่างไทยมวยมวยไทยอยู่ในสายเลือดไทยไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาไม่ต้องพกไม่ต้องพาของมาติดกายจะยิดใจได้ทันทวงมันต้อมีไว้ต่อย